สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ <laughs> มาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าจ้ะมื้อนี้พามากินยำวุ้นเส้นจ้ะ เฮ็ดเองกินเองเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆนัวๆนำน้องตูนเด้อจ้า ยำวุ้นเส้นทะเลเนาะจ้ะ มีกุ้งหมูสับเนาะจ้ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะจ้ะ มาๆจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะก่อนจะไปกินกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนนี่เด้อจ้าที่สำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็อาจจะ กลับมาลงคลิปพยายามจะเฮ็ดคลิปลงบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า วัง2-3มื้อกะติดธุระหลายเนาะจ้ะมาลงมือไหลจ้ะพี่น้องหิวแห้งเลยจ้ะ <laughs> หิวจนตาลายเลยจ้ะนี่ <laughs> ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเลยจ้ะฝนจากหลังจากพายุเข้าหลายมื้อแล้วจ้ะ อากาศฮ้อนมาเนี่ย แดดเปรี้ยงเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ผักสลัดจ้ะพี่น้องจ้ะมุ้ยผักยังกินกับได้จ้ะ กุ้งค่ะ สองตัวต่อคำกุ้งจ้ะ เอายังมั้ย ในครัวนะ เฮ็ดกินหลายผักจ้ะ ผักกินกับเบิร์ดจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ได้ไปตลาด น้องตูน <coughs> เฮ็ดตำยำเองเลยจ้ะ มะเขือเทศจ้ะ หาตำนะครับ มะละกอนะจ๊ะน้องตุ้นมากินด้วยจ้ะ แต่หายำจะสิน้องตุ้นกินจ้ะมะเขือเทศมันโมเละเนาะจ้ะเนาะ ข้ามละสองตัวเลยจ้ะ งาม <coughs> ผักสลัด เอาช้อนมาให้ด้วยเด้อ จ้าเอ๋ ลิ้นก็พ่นหน่อยไปนำจ้ะ ขอบคุณค่ะคนหน่อยเนี่ยเบิง แม่กินยังน้องคือเป็นแต่แสบเลย <laughs> นอกจากน้องเพิ่นคือสิว่าสิเนาะ มาเอาบ่ไหลนะจ๊ะ ทำไมแม่คอยกินยังเนาะ ไม่กินเป็นแต่แสบเลยใช่ไหมเนาะ ถ้าเบาได้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แน่เมืองนาเยอะ หมูสับเนี่ย น้องตูน ซื้อเนื้อมาจาก โลตัสเนาะจ้ะ ไม่ได้ซื้อเป็นหมูสับเลยจ้ะ ซื้อเป็น เนื้อเป็นชิ้นจ้ะ ให้กลับมาซับเอาเองนะจ๊ะเนาะ มาซับแล้วก็มาด้วนก่อนนะจ๊ะก่อนเอามายำเนาะจึงแซ่บ เฉาก๊วยจ้ะแก้เผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ แก้บ่ไหลบัดเนี่ย น้องตูนซื้อมาแบบ โลละ100จ้ะ โลหนึ่งมี12นอกจากนะ แซ่บ ถ้าอยากให้แซ่บใส่หมูสับไปได้จ้ะ พ่อหน่อยเบิ่งนะ แม่เขากินแซ่บแท้ แซ่บไปดีจ้ะ อยากกินได้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กุ้ง แซ่บ เผ็ด เผ็ด เผ็ดสะใจดีจ้ะพี่น้องจ้ะ เฉาก๊วย แก้เผ็ดได้ดีจ้ะ ไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้องตูนขอจบคลิปไปเด้อจ้า ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจน้องตูนนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย